บอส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 จะตายบอสบอสบอสจะตายแล้วบอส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 ไปบอสบอสดอกบอสบอสสวยบอสบอสสวยบอสสวยสวยบอสเฮ้ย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 เลือด
ตีอยู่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  ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เลือดครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าว
แก๊ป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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโดนโดนด้วย
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มอย่าอย่าให้มันยิงไกลๆเว้ยยิงไกลๆมันทะลุเกาะ
ใช่เหรอ บวกวอร์เดนหน่อย บอกวอร์เดนหน่อย ชวนเพื่อนเนี่ยเพื่อนมาหมดแล้วเพื่อนมาหมดแล้ว
อย่าหิวเหมือนคนบางคนมันไม่ได้ทำให้ดูดี
เพื่อนเพื่อนมันหมดมาหมดแล้วเนี่ยเนี่ยเพื่อนมาหมดแล้วทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมดิผมรับทีพีมันมาแล้ว เกิดปะวอร์เดนเกิดปะวอร์เดนเกิดปะ วอร์เดนเกิดปะมีให้เห็นปะ มามาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย
ไม่เห็นมีคำว่าคนดูครับ คนดูครับเหมือนลูกเจ๊แหม่มเลยดีว่ะ
เออดีไหมดีไหม ไม่มีให้เห็นแน่นอนครับไม่มีให้เห็นแน่นอนวันนี้คนดู สองพันเจ็ดร้อย คนด้วยนะครับ มาเว้ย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  มาเว้ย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  เอาไปเปิดเปิดไมค์คุยกับเพื่อนดีกว่าวะ เพื่อนเพื่อน
ว่าไงจ๊ะ
นะครับ
เอาทำทำทำให้หน่อยได้ไหมบอสบอสบอสทำให้หน่อยได้ไหมบอส
ทำอะไรทำอะไรกูยังไม่กูยังไม่ตันเลยกูยังไม่ตันเลยกูยังอยาก
กางเกงทำกางเกง ไม่ไม่ทำทำทำให้พี่ได้ไหมบอสบอสบอส
กูก็อยากทำกูก็อยากทำเหมือนกัน
บอสบอสโอเคไหมบอสโอเคไหม
กูก็อยากทำกูก็อยากทำ
มีค้างค้างค้าง
โอเคไหมพี่นัทพี่บอสเนี่ยเนี่ยเอาเวลเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
กูไม่มีเวล กูก็อยากทำ กูก็อยากทำเหมือนกัน
เออเดี๋ยวกูทำให้ทีหลังบอสบอส
กางเกงกูต้องทำอะไรให้มึงวะ
กางเกงกูอยากได้ buff เสริมอ่ะ
พ่อมึงแล้วกูจะทำได้ไหมไอ้เหี้ย
กูกูจะเอา buff สอง buff buff เสริม buff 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 เสริม
ดูเสื้อพวกกูดิเสื้อพวกกูยังไม่มีเลย
เออดิผ่อนคลายคลายเครียดป่ะเมื่อวันดีคนดูพันเก้าครับ สองพันเก้าเออไม่ใช่พันเก้า มาเว้ยมาเว้ยกูกูขุดอย่างเพลินน่ะน้อง
กูกลับบ้านกัน
อะไรนะ
วอร์เดนเกิดด้วยเนี่ย
เกิดเดทแต่ชิวๆอ่ะ
เอาเอาเพิ่มไหมเดี๋ยว ทำเพชรให้
เอาละ เอาอะไร
Shovel เหรอ Shovel ฟิล์มมันมี mending ไหมเนี่ย
ไอ้อันนั้น
โซเวลกูมี mending อ่ะเออ
เฮ้ย โฮโฮ
โฮเออ
มันไปเจอในนี่แน่เลย
คุ้นๆว่ะนิสัยเริ่มเหมือนไอตะนะไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนอู้ยเชี่ยโคตรเยอะอ่ะเพื่อน
อืมเอาเอางี้ไหมเราไปขุดโต๊ะ enchant มานี่ไหม
ๆจะทำงั้นเลยเหรอ
ก็
ก็ก็ดีนะ
ก็ถ้าก็ถ้าจะขี้เกียจก็เอาไว้นี่ก็ได้นะ
แต่กูลงทุนกูลงทุน
มันเยอะไหมวะ
set home นี่เลยอะบอสมึงก็คิดดูดิ
<coughs> เออเฮียกูกะไม่รับแล้วไอ้เฮีย
กูลงทุน set home อะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอามานี่ก็ได้นะเอาเอามานี่ก็ได้นะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
เฮ้ย Warden ไอ้เฮีย
ใช่มันเกิดเว้ยมันเกิดเว้ย
ศูนย์จุดแปด
อ๋อแต่มันอยู่นอกระยะไม่เห็นเรา
เก้า เดี๋ยวทำไปให้ไปนึง
ได้เลย
มันอยู่เนี่ย
ตีตีไหวอยู่นะเว้ยช่วยตีไหม
เอาปะล่ะ
ครับแป๊บนึงเดี๋ยวขอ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 ลุดลุดตรงนี้ก่อนสวัสดีคนดูด้วยนะครับอ่านแชทบ้างครับไม่งั้นกูจะโดนไปลำแล้วเออโดนมาเลยครับโดนมาเลย
ตีไหม โดนมาละ <laughs> เป็นสิ่งที่ฟิล์มชอบนะอันเนี้ย
โดนมาเลยครับโดนมาเลย <laughs> มาเว้ยมาเว้ยเจอเพชรเจอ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 ถ้าเกิดเจอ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 เพชรคุณคุณคุณไปด้วยนะเว้ยโอเคไหม
ได้จ้ะ
ถ้าเจอเพชรคุณไปด้วยเพราะว่าเพชรกูหมดแล้วกูว่าให้ไปหมดตูดอะ
ต้องขุดเพิ่มหรือว่าไปทำเลยครับ
วัวลืมตีนไม่ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้วัวลืมตีนครับน้องไม่ได้วัวลืมตีนนะ
ตีวาได้ไหมเนี่ยสรุปเนี่ยมาดิ
แป๊บนะขอขอขอเอาขอเอาตรงนี้เสร็จเสร็จกันนะใกล้ละใกล้ละบอสใกล้ละใกล้ละบอสบอสบอสมาเว้ยมาเว้ยมาเว้ยปะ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 เว้ยเว้ยกูตก
เอ้ยเชี่ย
พี่นัทจะเอาไอ้ตัว enchant มานี่หรอ
เออเดี๋ยวเอาไปไปนะ
อุ้ย
เฮ้ยผมมี silk touch พี่นะที่ผมขุดให้ไหม
แม่งแม่งเยอะมากเลยเนาะเอาจริงอ่ะไอ้บอสอยู่ตรงไหนไอ้บอส
อยู่ข้างบน
เออมาขุดมาขุดมา
ข้างบนไหนวะ
มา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 
ตรง Warden อะนะ
เออเดี๋ยวจะตี Warden กับพี่นะ
กูอยู่ตรง Warden น่ะ
ขุดสมุดไปหน่อย
Warden มีกี่ตัวเนี่ยไอ้น้อง
กูอยู่ตรง Warden เอาคนละตัวกูเหรอ
เจอแล้ว กูเจอแล้วกูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปได้กูกูยิงธนูให้ธนูกูโคตรโกงอ่ะ
ธนูสายฟ้า
ไปบอสไปบอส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 ไปบอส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 จะตายบอสบอสบอสจะตายแล้วบอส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 ไปบอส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 สวยบอสบอสสวยบอสสวยสวยบอสไปเว้ยไปเว้ยไปเว้ย
ตีอยู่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  น่ารำคาญชิบหายเลย
ไปเว้ยบอสบอสสวยเว้ยบอส
บอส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 
มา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 ฟาร์มยาวๆเว้ยดูฟาร์มยาวๆไปสวัสดีคนดูครับ
มีซิลทอนมาขุดหน่อยดิ
ซื้อท็อต
ได้เลย
ขุดอะไรขุดสมุดเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ต้นชานใช่เอ้ย
เออหนังสือมันจะได้ไม่แตก
กูขุดได้กูขุดได้
ปรับยังไงเหรอคะสว่างจัดไอ้นี่ครับเสียงดังจัดขอโทษครับคนดูของขอโทษครับมันอารมณ์เกมไงอารมณ์เกมไง
อารมณ์เกมมันดังมากอะผมบอกเลย
มันอารมณ์เกมไงจะสี่สิบแล้วใช่ครับ
อายุอะ
ไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ยสวัสดีคุณจะสามพันคนดูแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มละเริ่มเป็นลูกอีแหม่มละ
อ่านเม้นอ่านแต่เม้นผู้หญิงเว้ยผมไม่ได้อ่านแต่เม้นผู้หญิงมันก็ผมก็อ่านหมดอ่ะ บอสบอสบอสดุยดุยดุยเออว่ะ
มามามา
บอล
เออว่ะ
เริ่ม เริ่มเป็นมาลีแล้วมึงเริ่มเป็นมาลีแล้ว
เออว่ะ
พี่นัท
เออ
ไอ้เหี้ย
พี่นัทรับดิ
ไม่แต่แต่แต่ผมพูดอย่างนี้กันมานานแล้วนะเว้ยคนดูผมไม่ได้มา wannabe นะเว้ย
ใน Discord อะ ใน Discord แม่งติดอ่างเลยบอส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 
เออผมเป็นคนติดอ่านอย่างนี้มานานแล้วนะเว้ย
เมเมนี่ออกอาการลูกอีแมม
เฮ้ยอย่าไปด่าเขามึงจะด่าเขาทำไมน้อง
เออต้องไม่ด่าเขา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่นไมน์คราฟเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกย์เล่นไมค์ครับ
อันนี้
เกหิวเวล เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกใช้เพื่อนเครื่องหมาย
โอ้โห เกย์ใช้เพื่อน
ขุดไปดิ
สี่เหลี่ยมเกขุดทองเครื่องหมาย
ต้นใช้ไม่ต้องขุดนะ
เกย์
สี่เหลี่ยมเกดอสั้น
เกย์ด
เดี๋ยวเราเอา
เครื่องหมาย
อสัน
มาคืน
สี่เหลี่ยมยากาบาจากาปามากาจาลากาบาจากาปามากาจาลากาบา
อะไรวะ
พี่นัทพี่เอาไม้ไปด้วยเดี๋ยวผมจะเอาไปนั่นน่ะ
จากาปามากาจาลากาบาจากาปามากาจาลากาบาจากาปามากายา
เอามีอยู่มีอยู่มีอยู่
มาเว้ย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  มาเว้ยมาเว้ยมาเว้ย สิบบาทเอาให้คุ้มเออแม่งเอาคุ้มจัดเลยว่ะคนดู เริ่มละเริ่มละปึ๊บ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  เชี่ยว Warden อย่างเยอะเลยว่ะ
รับหน่อย
แต่ว่าที่เราต้องเอาไปก็คือที่ขูดเลเวลด้วย
ที่ขุดเลเวลคืออะไรวะ
ที่ขูดขูดเลเวล
ขุดอ๋อ ที่ขุดอ๋อเออใช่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 
เออขุดมาก็ได้ เออ
lapis อ่ะพวกนี้มันด้วยนะ
ต้นใช้กูเอามาละ
lapis เพชรพวกนี้มีไหม
กูมี Ender Chest อยู่
โอเคเฮ้ย Warden เกิด Warden เกิด Warden เกิดระวังนะ
สู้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 
เฮ้ยอุ้ยกูเจอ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 บอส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 นัดนัด
ไม่มีลาพิษว่ะ
พี่นัทพี่นัทมาพี่นัทมาด่วนด่วนพี่
ดูสตรีมพี่เพลินดีค่ะ
มาดิกูอยู่เนี่ย
stream พี่เพลินดีนะมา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 
มีไม้ป่ะพี่นัท
มัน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 
แล้วกูมองไม่เห็น
พี่นัทพี่นัทมีไม้ป่ะ
มัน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 ตีทะลุบล็อกได้นะเว้ยกูโดนกูกูเคยโดนมาแล้ว
มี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 
เฮ้ยมันเฮียอะไรวะลิ้นเนี่ย ไอสัตว์มันนึงมันนึงมันนึง
รับรับดิพี่นัท
มัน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 เฮ้ยมันมันตีทะลุบล็อกได้นะเว้ยระวังนะ
เออดูแล้ว
ไอเฮีย มันลิ้นไม่เป็นอะไรเอออะไรวะ
มามาช่วยเป็นช่วยช่วยฟิล์มค่าเดี๋ยว
ตรงนู้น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  ตรงไหนวะตรงเอ้ยแถวๆนั้นเนี่ย
ไอพวกคนดูโง่โง่ไอพวกคนดูโง่โง่ไอ
โอ้
อยู่ไหนวะ
พวกคนดูโง่
ยนั่นไปด่าคนดู
มาดิ
โง่ไอพวกคนดูโง่โง่
ทำไมนะโอ้ขบวนขบวนขบวนเห็นปะ
อยู่ด้านบนหรอ
ไอพวกคนดูโง่โง่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเกไรเออร์
ด้านบนอะ ล่อมันลงมาดิ
พวกกูมืดไอ้ฟิล์ม
ใช่เหรอ นี่มาแล้วมาแล้วไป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  ลุมมันลุมมันลุมกินอาหารแป๊บกินอาหารแป๊บ กินอาหารแป๊บไปเว้ย เฮ้ยมันเล็งกูอ่ะทำไมมันเล็งกูอ่ะมาดิเลื่อนไม่ลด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 ยัดเอามันบอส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 
ล่อไปล่อไปล่อไป
ตีอยู่
ปึ๊บ
เอาอยู่เอา
ตีอยู่ครับ
สวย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 สามต่อหนึ่งแตกแตกสวย
อยู่เอาอยู่
ด่าไอยักษ์แช่ไหให้หน่อยครับชอบเอาหีไปเรื่อยเหมือนหล่อ
คือค่า Warden มันได้เอ็กซ์ พีเยอะมากเลยเว้ย
ทำไมกูไม่ตายวะ
ด่าไอ้ยักษ์มันไม่ด่าผมไม่อยากด่าคน
พันกว่าเลย เออกูวางไว้ตรงกลาง
ไหนวางเออวางไว้ตรงกลางไป วางไว้ตรงกลางไปน้องวางไว้ตรงกลางไปเว้ย
ไหนวะ
ฟรีจัดเออโคตรฟรีอ่ะคนดู โคตรฟรีอ่ะ
อันนี้
ตอนแรกอะนึกว่ามันจะโหดกว่านี้เว้ยวาเดนเห็นที่ฟิล์มตีคนเดียวโอเคชิลละ
ฟินจัดเลยเนาะ ยิ่งมีมุมบักบักนะมึงเอ้ยไม่ได้เรื่องอ่ะไม่ได้เรื่องอ่ะเดินเดินอยู่แล้วทำมืออย่างเงี้ยแปลว่าไม่ได้เรื่องนะครับคนดู
ได้เรื่องนะครับ
แปลว่าไม่ได้เรื่องนะ แปล
ฟิล์มมีเวลปะ
ว่าไม่ได้มีเนี่ยกูจะ
เอ้ยไม่ใช่เอลาพิษ
ลาพิษเอาเอามาอยู่สามสิบสองอัน
เนี่ยในเนี้ยมีไหม
ในนี้อ๋อมีมีมีอยู่ยี่สิบสองอ่ะแบ่งกันนะคนละครึ่งอ่ะ
โอ้ โห
ได้อะไรบ้างวะได้อะไรบ้างน้องแบ่งกันบ้างนะ
ของโคตรดี
อุ้ยไฟ protection ไอสัตว์ไม่ดีกูกูรีผิดไปอันนึงเว้ยตอนแรกอะ ทอนนักดาบ
<laughs>
Swordsman นี่มันดีไหม Swordsman
สีเหลืองอะนี่ก็ดีเนี่ย
ดีใช่ไหม
สีเหลืองก็ดีหมดเลย
อ๋อมันคือดีหมดใช่ไหม
ถ้าถ้าได้ถ้าได้แบบมันเป็นข้อความสีเหลือง
Shockwave Shockwave
สีเหลืองสีเหลืองคือไม่แย่เว้ยสีเหลืองคือแบบเลย
สีสีสีฟ้าสีฟ้า Shockwave ดีไหมน้องดีปะ
<coughs> สีสีฟ้าคือปานกลางฟิล์ม
สีฟ้า Shockwave เลยนะ
มันก็แค่สายฟ้าไม่แรงอ่ะมันโอกาสด้วย
เชี่ย
มันมีให้อ่านอยู่ไอ้ฟิล์มตรง
มีใคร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 เอาเอ็นวีเอ็นเอ็นเอ็นวิวมาไหม
spawn อ่ะ เออ
มีใครเอาเอ็นวิวมาไหม
อยู่กับ
ดาบ
ดูมันดิ
เอ
อ๋อคนคนดูบอกว่านักดาบดาบจะแรงขึ้นเหรอคือตีดาบจะแรงขึ้นเหรอ
ไอบอลเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่รู้ฟิล์มคือกูไม่ได้อ่านมาหมดอ่ะดิกูอ่านแค่ที่กูมีอ่ะ
ออกอาการ
เอ้ยเดี๋ยวกลับ
มีเหล็กอยู่สิบ
ตะ
บ้านไปเอารับ
เจ็ดก้อนอ่ะ
จะดุยดุยดุยบอสบอสบอส
เดี๋ยวกลับบ้านไปเอาลาพีกัน
ออกอาการ ไม่ใช่มัน
เอาอันนี้มาด้วยพี่นัท
ผมพูดอย่างนี้อยู่แล้วเว้ยคนดู
อืมติดอ่างเงี้ย
เออจริงแล้วค่ะ
ตั้งแต่เล่นพับจีอ่ะ
บอทบอทบอท
ไหนวะมีมีเพชรไหม
บอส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 
เอ้ยมีมีโต๊ะคราฟมีไม้อะไรมั้งไหมกูต้องการแค่ไม้กับโต๊ะโต๊ะคราฟวะ เออเอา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 ไม้มาก็ได้เอาไม้มา
ตัวครับอยู่ข้างมึง เล่นกับเพื่อนแล้วมันติดอ่างว่ะทุกคน
เอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มา ขอไม้มั่งดิขอไม้มั่งดิมีใครมีไม้ไหม
มีอยู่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 
จะขุดเพื่อไม่ได้ปอด
เอาไป
อะไรวะ
เหมือนไอ้ตะ
จะขุดเพื่อไม่ได้ใจป๊อตเหมือนคืออะไรอะจะขุดเพื่อคืออะไรอะ
ไม่ได้ป๊อต
อ้าวมึงแปลไทยเป็นไทยทำไมเนี่ย
ไม่รู้วะเขาพิมพ์มาจะขุดเพื่อ
มา รับหน่อย
คือเขาจะชมกูหรือเขาจะด่ากูวะ
เฮ้ยคนดูถามมีพับจีไหม
มีครับแต่ไม่ได้เล่นเลยดิสวัสดีคนดูด้วยนะครับเอาเอาให้ถึงสามพันคนไปคนดูคนดูอ่ะมา โดเนทได้นะครับผมแต่ขอไม่เอาแบบ
วันนี้ดูดยังพี่
เลนนี่อ่ะไม่เอาเลนนี่หนึ่งหกแปดอ่ะฮะ
ไอ้ฟิล์ม กูแนะนำให้มึงทำสามสิบแล้วก็มา N สามสิบมา N เวลเวลมันจะได้ขึ้นง่ายเว้ย
สามสิบมา N คือใช่กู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 เอาสามสิบมา N อ่ะ
คือพอเวลสามสิบก็ทำเลยเออ
ถ้าเกิดพวกสี่สิบอะไรมันมันจะนานไว้เนาะ
ใช่ใช่
โอ้ยฟินฟินเลยว่ะบอสเราเจอคลังคลังสมบัติอ่ะ เหมือนเรามีฟาร์มอัตโนมืออัตโนมัติอ่ะ
ใช่ มันเยอะมาก
เออ โคตรหนอน
โง่ไม่โง่ไม่รู้แต่ที่รู้ฉลาดกว่าพ่อแม่มึงแน่นอน
โอ้โห ใจเย็นครับน้องน้องชายพี่
ลาพีในกล่องนะ
แล้วพี่ในกล้องเหรอ ตอนนี้เอาเอาเอาแค่เสื้อก่อนแล้วกันนะกูเอาแค่เสื้อก่อนแล้วกันนะตอนนี้
ไม้ด้วย
คือถ้าได้สีทองแบบสีทองอันหนึ่งคือ
ก็คือดีแล้วดีแล้วเนาะสีม่วงมีสีม่วงด้วยเหรอ
สีม่วงอันหนึ่งอ่ะ มีมีสีม่วงคือดีกว่าเยอะเลยมึงมึงมีโอกาสตีแล้วอาวุธในมือเขาหลุดได้อ่ะ
เชี่ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ
ขอขอยืมนิดนึงนะ
มีโอกาสตีแล้วฟักทองครอบหัวอะไรเงี้ย
เฮียเอาดี มาเว้ยมาเว้ยเอาให้ครบสามสิบ
กูต้องไป กูต้องไปนั่งอ่านเรื่อยๆไม่ได้กูไม่รู้ว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
จะไอ้เหี้ยอะไรได้เหี้ยอะไรบ้าง
นั่งอ่านได้แล้วก็แบบไปอ่าน
มันจะเกิดเหรอ มีเสียงเลยด้วยอ่ะ มันเกิดมันเกิดเนาะมันเกิดมันเกิดมันเกิดตัวกู เวลสามสิบละ เอาสักสามสิบสี่ป่ะเหมือนเดิม มัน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 จะเอากูแล้วเพื่อนมันจะเอากูแล้วเพื่อน
มามามากูมากูมา
มามาเพื่อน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 มาเลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามันลงมา
อยู่ไหนวะ
ลงมาดิ
อุ้ยมันลงมาแล้วพี่มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว มันเล็งผมคนเดียวเลยวะพี่ทำไมวะ
มึงไปยิงมันก่อน
เฮ้ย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 เลือด
ไม่ตาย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 
เลือดครึ่งหลอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
แก๊ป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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโดนโดนด้วย
ไอฟิล์มไอฟิล์ม ไอฟิล์มอย่าอย่าให้มันยิงไกลๆเว้ยยิงไกลๆมันทะลุเกาะ
ใช่เหรอโอเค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 
เออมันมันเดินมันเดินใกล้
โอเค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 
ตายแล้วจะตาย
สวยสวยรอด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 แอปเปิลทองกูจะหมดแล้วว่ะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
ๆให้ไปโคตรเยอะอะจะหมดละ
กูตีวอร์เดนเนี่ยกูใช้รัวๆเลยอ่ะ ผมแม่งไม่ได้ของดีเลยว่าคนดู ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ว่ะ ขอแค่สีม่วงอันนึงผมพอใจเลยเว้ยตอนนี้ กี่วันแล้วครับไม่รู้ว่ะผมเล่นมาสามวันไหม
เอ้ย
โอ้ยเจ็บหูว่ะเจ็บหูว่ะ ถ้ามีคนมาเจอจะตีกันได้ไหมไม่ไม่มาตีกันไม่ได้ป่ะโลกเนี้ย วี ไอ พีตีกันไม่ได้
ยังยังไม่ได้ไม่ได้
แต่ว่า Nether อะไรพวกเนี้ยตีกันได้นะ Nether
อืม
เอาสักเวลสามสิบห้าสามสิบหกว่ะกำลังเพลิน จะได้ไม่ต้องเดินกลับบ่อย ต้องทำสมุดสามชั้นต้องทำเขาบอกต้องทำสมุดสามชั้นว่ะถึงจะมีโอกาส drop ไอ้เหี้ยนั่นอ่ะสีม่วงสีอะไรละไม่รู้วะต้องลองว่ะ
ใช่เหรอ เออลองไหมเพราะว่าไอไอเออ
ลองลองเดี๋ยวลองเดี๋ยวเพราะมันมันยิ่งอัปเกรดขึ้นกันเนาะ
ทีนี้เป็นจริงอยู่
ใช่ใช่มันดูน่าเป็นจริงนะลองทำดิ
มันไม่มีเหี้ย ไม่มีไม่ไม่มีหนังวัวแล้วดิ
มันมีให้แลกสมุดอยู่ เอ็น พี ซี อ่ะ เอ็น พี ซี บ้านเราอ่ะเอามันล่ออ่ะ
กูไม่มีมาล่อแล้วดิ
ต้องต้องตัดไม้ไปแลกไอ้มันล่อทั้งนั้นอ่ะ
ไม่เดี๋ยวกูกลับไปกูมีอยู่
เอาทองไปนะเออ
เออพี่พี่นัทไปแลกมาไหม
เดี๋ยวไปอะไรมาให้
แลกให้ได้เพราะว่าน่าจะ ประหยัดเวลากว่า
ใช่
<coughs> ก็กูได้กางเกงดอสมาโคตรดีอะเฟรม
กางเกงอะไรนะดอท
มี
น้ำหอมที่ว่าดียังสู้กลิ่นหีเธอไม่ได้โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เออมีโอกาสหลบ damage แบบกด shift กด shift ไม่มีใครตีโดน
เชี่ย เหมือนเรากลางโล่อะนะ
เออ
เฮ้ยมึงมึงเออมึงทำอันนี้ให้กูมึงดิ banner โล่อะ
ไอหมูนะ
เออก็กูจะเอาสีดำเฉยๆเลยอะ
จะเอาโล่หมูหรือว่าจะเอาโล่สีดำ
เอาโล่สีดำ
เอาโล่สีดำ
เออ
ที่นี่แม่งนิกะ
กูเอาสีดำทั้งตัวแล้วตอนเนี้ย
มันขาดอีกกี่อันอะ
สามชั้นทุกมุมจะดีกว่า
หนังสืออะ
ขาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าบล็อกสิบห้าสาม
ทุกมุมอ่ะเขาบอกเอาทุกมุมอ่ะสี่ด้านอ่ะ
ห้าสามสามห้าสิบห้าสามสี่ขาดสี่สิบ
สี่สิบบล็อก
ไม่ไม่เป็นบล็อกนะ
สี่สิบห้าสี่สิบห้าอ๋อเป็นบล็อกสิบห้าบล็อก
เพราะมันมันแลกได้